สวัสดีครับพวกเกม Roblox นั่นเองวันนี้ผมมาทำคลิปแจกของนะ วันนี้ผมก็จะมาแจกUTC สำหรับผู้ติดตามอะผมจะแจกให้ผู้ติดตามคนแรกครับ ผมจะแจก UTC ตัวนี้ UTC พิษ ให้กับผู้ติดตามคนแรกของผม ผมจะแจกให้ฮะ โอเคผมจะมาเริ่มแจกเลย ทุกคนที่อยากได้นะผู้ติดตามทุกคนนะ ส่งชื่อมาทางด้านล่างได้เลยครับ ส่งชื่อมาทางด้านล่าง ใครไม่ส่งผมจะถือว่าสละสิทธิ์นะครับ ผู้ติดตามของผมส่งชื่อมาเลยครับ ชื่อใน Roblox ครับ เดี๋ยวผมส่งตัว UTC ไปให้ เข้ามาในเซิร์ฟวีผมนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาทำคลิปแจกของ แต่ตอนนี้ ผมบอกแล้วไงให้ส่งชื่อมาใต้คลิปนะ แล้วก็นัดกันวันนี้ตอนเที่ยงนะ วันนี้ตอนเที่ยงนะครับ เข้าใจไหมถ้าส่งชื่อมาแล้วเจอกันวันนี้ตอนเที่ยง เข้าใจไหมครับ วันนี้ตอนเที่ยง เที่ยงเป๊ะๆนะครับ เที่ยงเป๊ะๆ ไปกัน วันนี้ก็มาเล่นโหมดอะไรดี มา โหมดนี้แล้วกัน ไปเล่นกันเลย วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นโหมด Nightmare ดู ไม่รู้ว่าพวกผมจะไหวหรือเปล่านะ มา ซานต้ามาเลย เริ่มเกมมาก็ปล่อยให้มันเข้าข้างในไปก่อนนะ ปล่อยมันไป เดี๋ยวค่อยเอาจัดเอาจริงกับมัน ไม่รู้ว่าผมจะแพ้หรือผมจะชนะนะเนี่ย ชิบแล้วทุกคน ลืมเอาคูณ2มา โอ้โห ไม่ได้เงินคูณ2เลยชนะ ปล่อยมันไปครับทุกคน skip phase มาเอลมาเลย แล้วก็เอาตัวไปวางดักมันนะ แต่ไม่น่ารอดหรอก ถ้ารอดคือตึงเลยนะ นั่นไง มาแล้วต้องไม่รอด ต้องมีหลุดไปตัว เฮ้ย ไม่หลุดเฮ้ย ไม่หลุดด้วยทุกคน ขายทิ้ง ก็จะเก็บเงินไปซื้อเมสนะ เพราะว่าหลังๆมันจะมีตัว damage แรงๆ เลือดเยอะๆ เร็วๆเพื่อน โอเค เอาเมสก่อนแล้วกัน สองทางเลยเมส เว็บเที่ยวเดี๋ยวเนี่ยมันจะมีตัวถึกมาเลือดประมาณ10,000เมตรเราตี 3,000 อันนี้เลือดเท่าไหร่ 1,000 นี่ไงเริ่มมาแล้ว ตัวถึกเริ่มมาแล้วทุกคน หลุดมาหลายตัวเลยนะ ต้องมีเอลมาช่วยตรงกลางอะ นี่เอลมาช่วย สกิปไปเลยเอาซานต้ามาอีกตัว ปล่อยไปทุกคนแค่ตัวสองตัว ตัวนี้ปล่อยไม่ได้ต้องฆ่ามัน มันจะตายแล้ว ตามต่อ โอเค ตายแล้วทุกคน เอว ขายดิ นี่เจอเมสเนี่ยผมบอกแล้ว ถึกๆมันจะมาแล้ว อัพตัวนี้ก่อน ซานต้ามาอีกตัวมา ทีก็มีเม็ดไปทำ damage ตัวถึกๆแล้วทุกคน ทำไมหมวดนี้มันไหลค้างเยอะจังอะทุกคน หมวดอื่นไม่ค่อยค้างกัน เต็มเลยเต็มเลย มาเอลฉันรู้ว่านายไหว ไม่หลุดนะ ไม่หลุด นี่ มันหลุด เราจะรอดหรือจะร่วง มันจะตกแล้วเพื่อน มันจะตายแล้ว จัดการมันให้ได้ จำเลยมันตาย สวย ชิบแล้ว <coughs> ชิบแล้ว ตัวถึกมา สนใจตัวถึกไหม มากันเต็มเลย โห มันรอดทุกคน บ้านเราคงไม่แตกหรอกมั้ง โอ้โห สปอนมาเยอะเกินนะทุกคนดูดิ เม็ดมาไหม มีลุ้นนะ ไม่น่าหมดหรอกเลือด โอ้โห ลดตั้งครึ่งหนึ่ง สวย ต้องอัพเมตรแล้ว อัพไปแล้วขั้นหนึ่ง ลืมเลย อัพสามตาไม่ค่อยมีเงินเลย อันนี้เลือดเท่าไหร่ 15,000 เมตร 6,000 งั้นต้องผ่านเอลมาก่อนแหละ ตีมันเม็ด ยังไงก็ไม่รอดถ้าเจอเมส ก็ต้องเจอตัวหลังอีก นี่ไง ไม่รอดผ่านเมสไม่ได้ นี่ไงบอกแล้ว ไม่รอดจากเมส มา เมสยังไม่ได้ ตัวเอลก่อนแล้วกัน เอล นี่ เอามือไขว้หลังเหรอ ตัวถึกๆมาแล้ว ก็สำหรับใครที่อยากร่วมกับผมนะครับ ก็ติดตามผมนะ ผมจะได้แจกตัวละครนะ ไม่ใช่ตัวละครสิ ใช่แล้ว ผมจะแจก UDC เพชรให้กับคนติดตามผมนะ เจอกันตอนเที่ยงนะ ถ้าใครไม่มาถือว่าสละสิทธิ์แล้วกันนะ เข้าใจไหมทุกคน ถ้าใครไม่มาถือว่าสละสิทธิ์ในตอนเที่ยงนะทุกคน ผมบอกอีกครั้งหนึ่งในตอนเที่ยงนะ ผมก็ไม่รู้ผมจะรอดไปถึงขนาดไหน แต่ก็พอเถอะ ปิดคลิปละ ก็ให้ดูเล่นกันแค่นี้แหละ แป๊บเดียวอะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันทุกคน